คนไทยเนี่ยจะเป็นคนที่ทำตัวแบบน้ำเต็มแก้ว เก่งทุกอย่าง
ไม่เปิดรับ
ไม่รับเขาสอนอันนี้ โอ้ยผมเคยทำแล้ว คืออยู่ในห้องอบรมนะ ผมไปอยู่ด้วย แล้วก็นั่งกันอย่างเงี้ยในห้องเต็มหมดเลย เอาใหม่ๆเลยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ปรับ mindset ใหม่ แล้วก็พยายามที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้ แล้วคิดว่ารู้แล้วถูกแล้วไม่ใช่ อย่าเอาไม้บรรทัดที่ตัวเอง ไม้บรรทัดของตัวเองอะไปวัดคุณค่าของคนอื่น ผมเล่นที่อังกฤษอะที่ฟุตบอลอังกฤษที่คุณดูกันอะผมเล่นแบบเนี้ยไม่มีใครว่าอะไรเพราะผมมาเล่นคนก็จะด่าผมแล้วว่าเอ้ยเกเรรุนแรงนู่นนั่น
เออตั้งใจเกินไปหรือเปล่าทำให้คนอื่นเจ็บ
ซึ่ง มันมีที่ไหนตั้งใจเกินไป มันไม่มีคำว่ามุ่งมั่นเกินไป
เออ
มันมีแต่มุ่งมั่นกับไม่มุ่งมั่น
มี ที่ไทยนี่ไง
มันมีงั้นเดี๋ยวคุณมีเคยเห็นที่ไทยนี่แหละ
เคยโดนใช่ไหมแรกๆเคยโดนใช่ไหม
โดนประจำ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันนะฮะกับ 10 คำถามถามลีซอนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะสดใสนิดนึงนะครับเพราะว่าคะแนนมันค่อนข้างขาดลอยนะฮะ
ตารางคะแนนใช่ไหม
ตารางคะแนนค่อนข้างขาดลอยสำหรับโปลิศเทโรซึ่งตอนปีนี้อยู่อันดับ 7 ถือว่าจบได้สวย
โปลิเทโรใช่ไหม อ่า อ่า
แล้วก็แมนซิตี้เองก็ตอนนี้ก็อยู่หัวตารางนะฮะคะแนนนี่นับมาก็ท่วมท้นเลย
อันนี้คือเชียร์แมนซิตี้เหรอ
นะฮะเชียร์ไม่เชียร์แมนซิตี้แต่ว่ามันเปรียบเปย เป็น <laughs> เรื่องอื่น
<laughs>
<laughs> โอเค 10 คำถามถามลีซอครับ
อ่ะ
ตอนนี้ที่เห็นสายตาผมเลือกไปทางซ้ายนี่เพราะว่ามีจอนะทีมชาติไทยเล่นนัดชิงฟุตบอลซีเกมนะฮะกับอินโดนีเซียอยู่นะครับเดี๋ยวจะรายงานผลไปเรื่อยๆนะฮะ
สี่เกม อ่ะ คำถามแรก
<laughs> ครับผม
เอาเกี่ยวกับซีเกมเลย
ได้
การโพสต์ข้อความของโจนาธานเข็มดี
ครับผม
ที่บอกว่าจะเล่นทีมชาติไทยนัดสุดท้าย
อ่า
ในกรณีแรกนะหรือกรณีที่สองนัดสุดท้ายของซีเกม
ครับ
แล้วก็กระตุ้นตัวเองแฟนบอลลีซอร์มองว่ายังไงมันควรโพสต์ไหมก่อนเกมหรือว่ารอทีเดียวหลังเกมหรือยังไงดี
มันก็โพสต์ได้หมดนะผมว่าคือผมตอนนี้เรา เพราะถ้าจากมุมเราเนี่ยเรามองไม่ออกเลยว่าเขาจะสื่อไปในมุมไหน
อ่าใช่
ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาในซีเกมครั้งสุดท้ายของเขาในทีมชาติไทยหรืออะไรไม่รู้อะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแต่ว่าหรือว่าที่อาจจะเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารก็ได้ในการที่จะพิมพ์ข้อความเพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนไทยที่แบบคนไทย
สื่อสาร
100% อะไรเงี้ย
อ่าใช่
อาจจะช่วยคนอื่นพูดหรือว่าใช้ Google Translate หรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่ว่าผมว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับมันก็แค่เป็นสิ่งที่คนที่ไปอ่านก็อาจจะรู้สึกงงๆว่าเฮ้ยมันคืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าจะมีผลกับการแข่งขันไหมผมว่าไม่มีผลหรอก
อืม อืม อืม
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากเขาเหมือนก็เหมือนออกมาให้กำลังใจออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็พูดถึงให้คนมาเชียร์อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เกมการเล่นในสนามผมว่ามันเป็นนัดชิงอ่ะคนก็คงไม่ได้
อืม
concern เรื่องอื่นมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็เราเป็นโจนาธานเข็มดีด้วยก็อาจจะไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาใส่ใจอะไรมากอ่ะเดี๋ยวรอเขามาพูดเองแล้วกันว่าสุดท้าย
อืม อืม
มันคืออะไรอย่างนี้ดีกว่าครับผม
อืมอืมอย่าเพิ่งตีความไปเองอย่าเพิ่งคิดกันไปเอง
เดี๋ยวเพิ่งตีความไปเอง หรือถ้าเขาจะไม่เล่นก็มันก็ไม่แปลกอ่ะก็เขาจะไม่เล่นแล้วอ่ะ
อืม
มันจะแปลกตรงไหนอ่ะนึกออกไหมคือมันก็เป็นความเป็นส่วนตัวของเขาอ่ะว่าเขาจะเลือกแบบไหนเขาอาจจะได้แชมป์ซีเกมแล้วพอแล้วก็ได้
อ่า อืม อืม
นึกออกไหมอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะหรืออาจจะอีกในหนึ่งก็ได้นะเขาอาจจะเตรียมไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ที่ประเทศอื่นหรือเปล่า
อ่า
เดนมาร์กอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าไม่รู้
อยากไปเล่นกับโอเดการ์ดไง
อ่า
<laughs> เราก็ไม่รู้อันนี้ก็รอดูแล้วกันครับผมก็ตอบแทนเขาไม่ได้ครับผม
แต่ในฐานะที่ซอเล่นทีมชาติมา ไม่มีวันไหนที่แบบไม่อยากเล่นทีมชาติใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่เคยอ่ะจริงๆเนี่ยคือผมรู้สึกว่าการเล่นทีมชาติสำหรับตัวผมเองด้วยมันเหมือนมีพลังแฝง1 2คือรู้สึกว่าทุกสายตามันจับจ้องอ่ะคือผมชอบเกมใหญ่อ่ะผมชอบเกมใหญ่ๆชอบแบบ
ที่มีสปอตไลท์
เป็นตัวแทนคนไทยทั้งประเทศออกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่รู้ผมว่ามันยิ่งใหญ่อ่ะคือจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปเล่นทีมชาติวะหนึ่งคือความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหมสองคืออยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ ในเมื่อเป็นนักฟุตบอลที่อาชีพมาแล้วอะแล้วมีโอกาสได้ไปเล่นทีมชาติอะทำไมถึงจะไม่ไปวะอะไรเงี้ยทำไมถึงจะไม่เล่นวะอะไรเงี้ยในมุมของอ่ะโอเคถ้าสมมุติในมุมของน้องที่เป็นลูกครึ่งหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้อินกับการเล่นทีมชาติไทยมากอ่ะผมก็เข้าใจได้ผมคิดว่าการเล่นทีมชาติไทยมันยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนอ่ะการที่คุณจะเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่คุณเล่นทีมชาติชุดใหญ่คุณเป็นนักเตะเกรด A เรียกเงินเดือนเพิ่มได้คุณมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นคุณได้รับใช้ชาติคุณได้มีโอกาสที่จะแบบโอกาสดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยปฏิเสธทีมชาติไทยเลย แล้วก็ผมเองก็เป็นคนอะไรของมึงวะ ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เอางี้ไงว่าใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสติดทีมชาติไทยอย่าปฏิเสธครับ อย่าไปมองเรื่องอื่นมองเรื่องเกียรติยศของตัวเองมองเรื่องการตอบแทนแผ่นดินประเทศเนี่ยผมว่าแม่งสำคัญที่สุดแล้ว
ครับผม โอเคคำถามต่อไปอยากให้พูดถึงนักเตะ U23 ซีเกมชุดนี้หน่อยครับว่าคนไหนที่คิดว่าถึงชุดใหญ่แล้วแล้วก็ต้องพัฒนาตรงไหนบ้าง
ก็แน่นอนธีรศักดิ์ก็ไปชุดใหญ่แล้วชาญลงก็ไปแล้ว โจนาเข็มดีเคยมาซ้อมผมว่าเป็นอนาคตอันใกล้นี้เลยครับทุกคนเลยเพราะว่าอย่างฉัตรมงคลคือมันเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่ามันเขาก็คือชุดใหญ่แล้วอะU23นี่คือมันเป็นสุดท้ายของชุดเขาแล้วอะเพราะฉะนั้นว่าต้องเป็นชุดใหญ่แล้วยังไงอะพวกน้องๆพวกนี้อยู่ในทำเนียบชุดใหญ่แน่นอนไม่ต้องกลัวแล้วก็การผ่านซีเกมได้ก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่กดดันแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาละสำหรับพวกเขาเนี่ยผมว่ายังไงก็มีโอกาสติดชุดใหญ่ได้แน่นอน
คำถามที่3ลีซอมองการท่าเรือปีนี้และปีหน้ายังไงบ้างเอาผลงานปีนี้ก่อน
ปีนี้ก็จริงๆเขาผมก็ยังมองว่าเขาทำได้ดีกว่านี้นะคือถ้าสมมติว่าเขามีช่วงที่เบาแผ่วลงไป
ใช่แล้วก็เปลี่ยน
คือตอนที่ผมยังเล่นอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีช่วงที่เทโรตำแหน่งอันดับดีกว่าท่าเรือ ขยับมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วก็มีช่วงที่เขาดีขึ้นมาอย่างช่วงหลังเนี่ยชนะรวดขึ้นมาอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วถ้าเขารักษามาตรฐานให้ชนะได้อยู่เรื่อยๆอ่ะผมว่ามันก็จะดีกว่านี้ไงเขาไม่ต้องไปลุ้นช่วงท้ายเยอะอะไรเงี้ยหรืออาจจะมีโอกาสแบบลุ้นตั้งแต่แรกๆกว่านี้อ่ะนี่คือเหมือนกับตอนแรกก็เหมือนเขาไม่ค่อยดีแล้วค่อยมาดีทีหลังอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการเล่นในทีมในแต่ละเกมอะไรเงี้ยที่มันบางทีอาจจะมีเรื่องของด้วยความที่ตัวผู้เล่นเขาเยอะมากบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะต้อง rotation อยู่เรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าเสียดายที่อันดับเขามันน่าจะดีกว่านี้ แล้วก็ได้มีโอกาสไปอาจจะไปรอบคัดเลือกหรือไปเล่นเลยอันดับ 2 อันดับ 3 หรืออันดับ 1 ได้ลุ้นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ก็ต้องมองว่าการลงทุนเขาในการซื้อตัวผู้เล่นในการเรียกซื้อนักเตะมาเสริมทีมอะไรเงี้ยมันใช้การลงทุนไปเยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันยังไม่ค่อยคุ้มค่ากับการที่ลงทุนไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็น่าเสียดาย
แล้วก็
ซึ่งคิดว่าปีหน้ามันมีปีหน้าด้วยนะปีหน้าก็คือจริงๆเขาไม่ต้องเสริมผู้เล่นอะไรแล้วอะใช้ชุดนี้ที่มีอยู่อะให้มันเข้าขาที่สุดให้มันเล่นแล้วมันดูไหลลื่นที่สุดอะผมว่ามันก็น่าจะดีที่สุดตอนนี้ต้องมีความสามัคคีเกิดขึ้น
ปีหน้าปีหน้า อัปเดต ตัวนิดนึงกองหลังอย่างดอลเลาะไม่อยู่
ไปไหน
หมดสัญญาไม่ต่อสัญญาศิวกรเซอร์เกโซเลสดาวิดโรเชล่านี่ออกหมดแล้ว
หมดสัญญา ครับ
แล้วก็ที่เข้ามาอาจจะมีเฉลิมศักดิ์มีชานุกูล <laughs> จากเทโล
เทโล
แล้วก็จะมี
มีวรชิตใช่ไหม
วรชิตนี่เซ็นถาวรกับปฐมพลก็เซ็นถาวรน่าชุดนี้ปีหน้าเป็นไงมีชาลีครับด้วยนะกองหลังชาลีครับที่มีข่าว
มี ถาวรปฐมพล ผมว่าดี ย้ายมาจากโคราชใช่ไหมดีถ้าได้ชาลีครับมาผมว่าดีเลย
ใช่ อ่า
ดีกว่าจริงๆก็ดีกว่าต้องยอมรับว่าดีกว่าโรเชล่าเพราะโรเชล่าเองก็อยู่มานานแล้วก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นชาลีครับได้ผู้เล่นตัวสูงใหญ่มาข้างหลังมาคุมข้างหลังก็ผมว่าก็ดีแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เข้าใหม่ผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าอย่างหลายๆคนอย่างโซเลสอย่างอะไรเงี้ยก็อยู่กับทีมมานานแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมเหมือนกับ
อืม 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 ใช่
ประสบความสำเร็จได้อะเพราะฉะนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ดีแล้วก็ผมว่าก็ต้องเขาเรียกอะไรมันต้องมีความสามัคคีในทีมอะ
อืม
มีการเล่นเป็นการเป็นทีมที่แบบการประสานงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือด้วยตัวผู้เล่นคุณภาพมันดีอยู่แล้วแต่ว่าบางเกมมันก็อยู่ๆก็คือแบบ
หายไปเงียบไปเลยเออ
บทจะดีก็ไม่ดีบทจะไม่ดีก็ไม่ดีบางคนก็อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งผมรู้สึกว่ามันต้องมีมาตรฐานที่ดีกว่านี้แต่เชื่อว่าปีหน้าสำหรับตัวผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วตัวที่มีอยู่ผมว่าถ้าทำไม่ดีอะยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
เออ เออ อืมใช่ คำถามต่อไปครับลีซอร์เคยเล่นกับสักกลินจันโยธาไหมสมัยนั้นเขาเล่นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยไม่ทันเคยแต่ซ้อมด้วยกันเฉยๆอุ่นเครื่องกันน้องดิ
เป็นรุ่นพี่เราใช่ป่ะ รุ่นน้องเหรอ
จักรินนี่เลยมุ้ยไง
อ๋อโอเคเออใช่ใช่ใช่
สักกลินโยธารุ่นในโน้ตจักรพันธ์อะไรพวกนั้นอ่ะก็เคยแต่อุ่นเครื่องด้วยกันไม่เคยเล่นทีมเดียวกันไม่เคยได้ร่วมงานกันแต่ว่าตอนนั้นก็เขาเก่งนะก็เหมือนคล้ายๆแต่เขาไม่ได้เล่นกองหน้าไงแต่เทียบเหมือนเบลูนี่ก็ไม่ได้แต่ว่าสไตล์คล้ายกันเป็นคนเท้าหนักเปลี่ยนแกนฟุตบอลซ้ายขวาโยนยาวยิงไกลลูก
อ่าอ่า อ่า
set piece อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวผู้เล่นจะเขาเรียกน้ำหนักจะท้วมๆหน่อยอะไรเงี้ยตัวจะท้วมๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ตันๆหน่อยนะ
ตันๆหน่อยก็จะประมาณนั้นแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายแต่ถามว่าเขาก็เป็นอาวุธอีกอย่างนึงสำหรับทีมชาติไทยที่สมัยนั้นมันไม่มีใครเป็นแบบนี้ไง
อืม
สมัยนั้นก็อย่างจักรพันธ์แก้วพรมอย่างสมัยก่อนนั้นช่วงนั้นก็มีแบบไม่รู้ว่าอนาวินจูจีนด้วยหรือเปล่าช่วงอะไรช่วงนั้นที่กำลังดังๆขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่มีใครเป็นสไตล์นี้อะไรเงี้ยเขาก็จะดูดุดันดุดันหน่อยอะไรเงี้ยถือว่าดีนะน้องมันเก่งนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละก็อยู่ที่ตัวบุคคลว่าเขาจะเอาตัวรอด
อ่า อ่าอ่า
ในการขึ้นมาสู่ระดับสูงได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
โอเค
ครับผม
คำถามต่อไปกองกลางคนไหนที่เล่นด้วยแล้วสามารถ
อะไรวะ
support ในการยิงประตูได้มากที่สุด2คน support ในการยิงประตูอาจจะหมายถึง assist หรือเปล่าหรือว่าเวลาเล่นในเกมรุกด้วยกันแล้วแบบโอเคที่สุด
โอ้สองคนมันก็ยากนะมันมีทั้งคนไทยและต่างประเทศเลยถ้าคนไทยก็จะมีอย่างเช่นถ้า assist ที่ผมมีเยอะก็อย่างดัสกรอย่างเงี้ย
อ่า
พิชิตพงศ์โอ้โหแม่งเยอะเหมือนกันวะทำไม่ได้แบบพี่เบิร์ดสุธีนี่ก็เยอะนะพี่เจ จากกิบุญคำนี่ก็เยอะนะ
อ่า
อย่างถ้าอย่างต่างชาติก็อย่างมาริโอยอฟสกี้อย่างเงี้ยนะทาเชฟสกี้
อ่าทาเชฟสกี้
อย่างเงี้ยตักสุมัญญาอะไรเงี้ยที่ชอบ
อ่า
หรือแคมป์สารวัตรเด็ดมิตรอะไรเงี้ย
ขอแคมป์กับสุมัญญามันเด่นเด่นยังไง
แคมป์กับสุมัญญาเนี่ยคือเขาเป็นแคมป์เนี่ยไม่เหมือนกับสุมัญญาเพราะตำแหน่งแคมป์เนี่ยจะไม่เชิง playmaker ซะทีเดียวอ่ะจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวลิงก์แต่ว่าก็ตัวบนหน่อยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับมากแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นลิงก์บอลอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเขาจะเป็นคนแทงบอลตามช่องได้ดีอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะอย่างผมเนี่ยพอเขาผมวิ่งให้เนี่ยเขาจะเห็นแล้วเขาจะแทงช่องไหนอะไรเงี้ยก็จะเก่งแต่ว่าสุมัญญาเนี่ยเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่เป็น
อ่า เห็นละอ่า
playmaker ของจริง
อ่า
เขาจะจ่ายบอลได้หมดลูกทะลุช่องลูกยาวลูกกับพื้นข้ามหัวอะไรเงี้ยคือเขาจะมองเห็นทุกช่องเหมือนกันจ่ายได้ทั้งซ้ายขวาข้างเท้าด้านนอกด้านในอะไรเงี้ยเขาจ่ายให้เรายิงได้ตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นจักรพันธ์พรใส
เฮ้ย
อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันอ่ะน้อยอย่างตอนอยู่แบงคอกด้วยกันก็บางทีลงพร้อมกันก็น้อยบ้างบางทีสลับกันลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นด้วยกันข้างนอกโหเพลิน
อ่า <laughs> ข้างนอกใช่ไหม
<laughs> ข้างนอกแต่โหแต่ถ้าให้เลือก2คนเลือกยากเหมือนกันนะเพราะแต่ละคนก็จะเฉลี่ยกันพอสมควรนะเยอะอยู่นะอะไรเงี้ย
อ่า เอาที่จำได้ว่าคิดว่าใคร assist ให้เราเยอะสุด
เอาโอเคถ้าเล่นกันมานานๆก็ยังจะเป็นดัสกรอะไรเงี้ย
อ่าน่าจะเยอะสุดละ
เยอะดัสกรเยอะแล้วก็แคมป์แล้วกันแคมป์เนี่ยตอนอยู่แบงคอกเนี่ยจะเยอะเหมือนกัน
แคม อืม
แคมป์กับมาริโอนี่ก็ค่อนข้างสูสีเลยนะ
ให้
ประมาณนี้
แล้วดันโยอ่ะเป็นไง
ดานโยเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกไงเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอย control ตรงกลางให้ซึ่งเราก็ไว้ใจเขาเวลาเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นรอพอที่ดีเขาพกกระบองไงตลอดอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเป็นรอพอที่ดีมากก็จะไว้ใจเวลาเขาอยู่ข้างหลังผมไม่ค่อยได้บอลจากเขาหรอกเขาไม่ค่อยได้ส่งบอลขึ้นหน้าเท่าไหร่
อ่า <laughs> พกบ อ่า แปะหลัง
ออกข้างเป็นตัวลิงก์
เออออกข้าง <laughs> โอเคคำถามต่อไปพี่ลีซอครับทำไมเด็กไทยกับเด็กญี่ปุ่นตัวก็เท่าๆกันรูปร่างพอๆกันทำไมเด็กญี่ปุ่นถึงฟิตกว่าเด็กไทย
ก็มันก็เรื่องของพวกวิทยาศาสตร์การกีฬาแหละแล้วก็เรื่องของการวินัยด้วยแล้วก็
อ่า เพราะมัน
แบบฝึกหรือความรู้ความเข้าใจของโค้ชที่มีในบ้านเราเงี้ยมันก็ต่างกันเขาจะมีเยอะกว่าหรือวินัยกว่าแล้วก็โดยพื้นฐานของคน
อ่า
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาวินัยสูงไง
อืม
เวลาเขาซ้อมเวลาทำอะไรเขาจริงจังแล้วก็เขาจะไม่ปิดลับอ่ะคือคนไทยเนี่ยผมเห็นมาเยอะตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเนี่ยเวลาไปอบรมเวลามีต่างชาติเข้ามาฝึกสอนให้ซ้อมให้อะไรให้หรือว่าอบรมคนที่เป็นโค้ชหรือคนที่มีความรู้พวกเนี้ยคนไทยเนี่ยจะเป็นคนที่ทำตัวแบบน้ำเต็มแก้ว
อืม ไม่ค่อยไป
ไปแต่เก่งทุกอย่าง
แต่ <laughs> ไม่เปิดรับ
ไม่รับเขาสอนอันนี้โอ้ยผมเคยทำแล้วคืออยู่ในห้องอบรมนะผมไปอยู่ด้วยแล้วก็นั่งกันอย่างเงี้ยในห้องเต็มหมดเลยโอ้ยอันนี้เราก็ทำอยู่โอ้ยอันนี้เราทำแล้วทำไมไม่ฟังอ่ะ
อืม อืม
ว่าสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่เขาทำอ่ะ
อืม
มันต่างหรือมันเหมือนเพราะสุดท้ายพอไปดูผลลัพธ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นเวลาคุณทำอ่ะมันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาทำไง
อ่ามันมี detail อีก
ทำไมถึงไม่ฟังอ่ะนึกออกไหมคนไทยชอบเป็นแบบนี้ไงด้วยนิสัยคนไทยนะธรรมชาติเลยทุกคนเก่งหมดรู้ทุกเรื่องรู้จริงๆไม่เปิดรับแล้วก็จะแบบอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่าใครที่มีโอกาสไปต่างประเทศอ่ะมันจะเห็นโลกกว้างอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วคุณก็จะต้องเปิดรับคุณจะเห็นว่าถ้าคุณเปิดรับคุณจะได้อะไรเยอะมากเหมือนกับแม้กระทั่งคนไทยอ่ะบางทีโอกาสดีๆที่เขาเอาเข้ามาอบรม
อืม อื
อย่างเช่นสมัยก่อนมีเอเวอร์ตันเข้ามามีอะไรเข้ามาอบรมให้อะไรให้อย่าเพิ่งไปเก่งอย่าเพิ่งไปรู้สุดท้ายสิ่งที่คุณรู้อ่ะมันก็ไม่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดไงแต่เขากำลังจะบอกสิ่งนั้นแหละที่คุณรู้อยู่แล้วอะแต่ให้มันถูกต้องอะคุณก็เรียนรู้สิมันจะไปยากอะไรล่ะอย่าเพิ่งไปปิดลับว่าเฮ้ยกูรู้แล้วกูเคยทำแล้วผมเห็นแล้วมาเยอะมากผู้ใหญ่ที่บ้านเราคนไทยเนี่ยคือที่ผ่านมาคือเป็นอย่างเงี้ยคือด้วยความที่มันนัดเป็นแก้วที่ผมพูดได้เพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆแล้วผมก็ได้ยินสิ่งที่เขาพูดผมรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นข้อเสียที่ทำให้โอกาสที่เราจะพัฒนาได้เร็วขึ้นอ่ะมันน้อย
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
มันยิ่งช้าเพราะสิ่งที่คุณรู้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดไง
อืม อืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ทำให้มันมีความต่างเยอะ
อืม
ในเรื่องของ detail รายละเอียดกับญี่ปุ่นอ่ะพอสมควรแล้วเราก็ยังตามเขาอยู่หลายก้าวจากที่เมื่อก่อนทุกคนก็พูดหมดอ่ะคนสมัยก่อนก็พูดอย่างนี้โอ้ทีมชาติไทยสมัยก่อนชนะญี่ปุ่น
ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น อืม อืม
ชนะอะไรเงี้ยก็นั่นสมัยก่อนไงสมัยนี้อยู่ไหนเขาอยู่ไหนแล้วเราอยู่ไหนนึกออกไหม
อ่า
มันก็ชอบไปพูดยึดติดแบบนี้อย่าไปยึดติดกับเรื่องอดีตเอาใหม่ๆเลยเปลี่ยนใหม่แล้วก็ปรับ mindset ใหม่แล้วก็พยายามที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆบ้างไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้แล้วคิดว่ารู้แล้วถูกแล้วไม่ใช่อย่าเอาไม้บรรทัดที่ตัวเองไม้บรรทัดของตัวเองอะไปวัดคุณค่าของคนอื่นเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะคุณอาจจะอาบน้ำร้อนมาก่อนแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้ในสมัยนี้เขาอาจจะไม่ได้อยากอาบน้ำร้อนก็ได้เพราะอากาศมันร้อนอาจจะอยากอาบน้ำเย็นก็ได้ อันนี้คือ
คุ้นๆนะ
เขาพูดมาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่ฟังเลยก็ฟังได้แต่ก็ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วย
เออ เออเออ ที่เจบอกว่าฟุตบอลไทยยังตามญี่ปุ่นอยู่เป็น 10 ปีเนี่ยจริงไหม
ครับ ก็ที่ผมบอกไงนี่ไง
อ่าจริงเลยใช่ไหม
มันจริง
อืม
การฝึกซ้อมการอะไรเงี้ยคือแม้กระทั่งตัวผมเองผมเจอเนี่ยวิธีการที่ผมเล่นผมเล่นที่อังกฤษที่ฟุตบอลอังกฤษที่คุณดูกันนะผมเล่นแบบนี้ไม่มีใครว่าอะไรพอผมมาเล่นคนก็จะด่าผมแล้วว่าเอ้ยเกเรรุนแรงนู่นนั่น
เออตั้งใจเกินไปหรือเปล่าทำให้คนอื่นเจ็บ
ซึ่ง มันมีที่ไหนตั้งใจเกินไป
อ่ะ
มันไม่มีคำว่ามุ่งมั่นเกินไป
เออ
มันมีแต่มุ่งมั่นกับไม่มุ่งมั่น
มี ที่ไทยนี่ไง
มันมีงั้นเนี่ยคุณมีเคยเห็นที่ไทยนี่แหละ
เคยโดนใช่ไหมแรกๆเคยโดนใช่ไหม
โดนประจำมุ่งมั่นเกินไปครับโอ้โหแม่ทำให้ตัวเองมันไม่มีหรอกครับว่ามุ่งมั่นเกินไปมันมีแต่มุ่งมั่นกับไม่มุ่งมั่น คือผมก็จะบอกว่ามันก็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคิดกันแบบนี้ไงอะไรเงี้ยคือแล้วความรู้เข้าใจในการทำฟุตบอลจริงๆก็น้อยอะไรเงี้ยหลายๆคนคือไม่ได้ว่านะแต่ว่าคือที่จะพูดทั้งหมดเนี่ยคืออยากให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆบ้างเวลา
อืม ใช่ใช่ใช่ ทุกเรื่องเลยนะ
ทุกเรื่องอ่ะคือ
เออ
พอเขาแบบวิวัฒนาการมันก็ต้องตามโลกตามทันสมัยของฟุตบอลหน่อยเพราะว่าวันนี้ฟุตบอลมันปรับระบบปรับอะไรเงี้ยคือวิธีการซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือแบบอะไรที่มันช่วยได้อ่ะเอ้ยเรียบร้อยเลยโดนนำแล้วโอ้โห
อืมอืมอืม อืม
ช่วงหลังเนี่ยอินโดที่ผมดูเนี่ยที่ผมเหลือกตาไปดูบ่อยๆเพราะอินโดบุกเราส่วนใหญ่เลยนะแล้วมีโอกาสยิง
อืม
2-3 ครั้งแล้ว
อ่ะ1-0
โอ้โหอินโดนำไปแล้ว
หงอยเลยอ่ะมาคำถามต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับบอลไทยลีกแล้ว
โอเค ครับ
ให้ลีซอรีวิวโปลิศเทโรที่จบอันดับ7 ในฤดูกาลนี้หน่อยอะไรดีและอะไรที่ดีได้อีก
อันดับ7 ปะ ครับผม จริงๆเทโรเป็นทีมที่เหนียวแน่นครับพี่อ้นทำเนี่ยคือเราก็อยากให้ทีมเนี่ยแพ้ยากที่สุดแล้วก็เสียประตูน้อยที่สุดซึ่งฤดูกาลก่อนเนี่ยเราเน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เล่นเหมือนเล่น5 หลัง5
อืม อ่า อ่า
แล้วพี่อ้นก็ บอกว่าปีนี้ก็อยากที่จะแบบว่าอยากสนุกบ้างก็อยากจะเล่นเกมรุกให้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้สู้ก่อนหรือนำก่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางทีเป็นผู้ตามแล้วมาตามตีเสมอมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม ปีที่แล้วเลยมีรังสรรค์ไทม์เยอะเลย
ใช่หลังสันทามเยอะถูกต้องปีนี้ก็เลยเล่นเกมรุกเยอะขึ้นแล้วก็เล่นปรับไปเล่นหลัง4อะไรเงี้ย
เออ อืม
มันก็ทำให้เกมมันก็เหมือนสนุกขึ้นแล้วก็บางเกมถ้ายิงได้ก็ยิงได้เลย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็เกมจะแพ้ยากส่วนใหญ่จะเป็นการเสมอ
อืม อืม
อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคือด้วยทีมที่มี budget เท่านี้แล้วก็นโยบายทีมเป็นแบบนี้แล้วก็มันก็ถือว่าตรงตาม
อืม
concept แล้วก็ปีนี้ถือว่าทำได้ดีตามเป้าเลยปีที่อยากได้เลขตัวเดียวทุกปีอยากได้เลขตัวเดียวอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แต่ปีแล้วมันเป็นแบบ9หรือ8 9มั้งรู้สึก9หรือ10หรืออะไรเงี้ยแต่ปีนี้มา7เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ดูดีขึ้นแล้วก็นักเตะเนี่ย
อืม
มีส่วนใหญ่ที่เล่นให้เทโรคือเป็นคนที่มีใจ
อืม
เพราะว่าโอเคอย่างที่บอกว่า budget มันน้อยแต่มันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าความที่พี่อ้นเขาก็ดูแลน้องๆดีด้วยค
อืมื
อเขาไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็อยู่กับน้องตลอดแล้วก็เข้าใจในความเป็นนักเตะ
อืม
ด้วยวัยที่มันไม่ได้ห่างกันมากเงี้ยเขาก็จะเข้าใจแล้วก็เขาวิธีการเล่นเขาชัดเจนวิธีการซ้อมเขาชัดเจนด้วยเข้าใจง่ายคือเขาไม่ได้แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะมีวิธีการให้เรียกว่าเล่นที่ชัดเจนแล้วก็รูปแบบที่ชัดเจนเขาต้องการแบบไหนเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้ง่ายแล้วก็นักเตะที่เขาเอามาคือทุกคนคือเขาเรียกอะไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจดีทุกคนอะไรเงี้ย
อืม อะไรที่ดีได้อีก
ทีนี้ผมว่าก็เรื่องของการตอนนี้ปัญหาเทโรเนี่ยก็คือผมคิดว่าเป็นเรื่องของการจบสกอร์
อ่า
หนึ่งคือการจบสกอร์อาจจะต้องหาผู้เล่นอย่างผู้เล่นต่างชาติที่ดีๆหน่อยดีกว่านี้หน่อยที่คมๆแล้วก็สามารถที่จะตัดสินเกมได้บางทีอาจจะต้องเป็นคนที่ทำเกมทำเองได้ด้วยไม่ใช่รอให้เราแค่ไป
อืม
assist ให้เขาอะไรเงี้ยต้องทำเองได้แล้วก็ตำแหน่งหนึ่งผมอาจจะคิดว่าจะเป็นตรงกลาง
อืม อืม
กลางจะเป็นกลางตอนนี้เรามีเลสซี่อาโบที่เป็นกลางรับที่แน่นๆอยู่แล้วก็มีหลายคนแต่ว่าต้องเป็นแกนมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถที่จะขับเคลื่อนเกมเป็นตัว
อืม
control เกมในการเล่นเกมรุกได้ดึงช้าเร็ว
อืมอืม
แทงช่องได้วางยาว
อืม
จากรุกเป็นรับได้ดีอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบกำหนดเกมได้ในแดนกลางอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าข้างหลังดีอยู่แล้วมีไอแซคฮอนนี่ถ้าสมมติว่าอย่างเฉลิมศักดิ์ไม่ไปยังอยู่ก็ยังมีอะไรเงี้ยก็เลยมีหลายคนซึ่งก็เรียกว่าข้างหลังเนี่ยโอเคละ
เสริมศักดิ์ อืม อืม
เหลือแค่ตรงกลางที่เป็นแนวเกมรุกอ่ะถ้ามันขึ้นไปแล้วมันจบได้อะโอกาสชนะมันก็มีสูง
อืม ล่าสุดมีข่าวว่าอัปโรจะหมดสัญญา
อืม
ยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
แล้วก็มีข่าวว่าชานุกูลจะไปถ้าสมมุติสองคนนี้ถือว่าเป็นคู่กลางสำคัญเลยนะไม่อยู่นี่ถือว่ากระทบเยอะไหม
อืม อืม ใช่ ก็อาจจะกระทบเยอะพอสมควรครับแต่อยู่ที่ว่าคนมาแทนจะได้ใครมาแทนอาจจะดีกว่านี้ไหมหรือว่าจะยังอาจจะยังไม่เท่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าสุดท้ายเขาได้ใครอย่างเงี้ยแต่ผมว่าก็ด้วยสายตาพี่โอนเองเขาก็เป็นนักเตะอยู่แล้วแล้วเขารู้วิธีการทำทีมของตัวเองชัดเจนอยู่แล้วอะใครที่มันจะเหมาะกับการที่เข้ามาในระบบเขาเนี่ยผมว่าเขาเลือกได้ดีแล้วก็ผมว่ามันเทโรมันก็ยังมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เหมาะกับนักเตะอาชีพอยู่
อ่า อืม อืม อืม
ผมเชื่อว่าก็อยู่ที่การเลือกละ
อืม
เฟ้นหาแล้วว่านักเตะใครจะมาแทนหรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือถ้าต่อตกลงกับอาโบได้ก็ดีเพราะอาโบก็เป็นนักเตะที่มีความขยันเป็นนักเตะที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่แท้จริง
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำได้หลายหน้าที่บางทีเนี่ยขยับเขาไปเล่นเซนเตอร์ก็ได้
อ่าใช่ใช่
อะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่มีความแข็งแรง
สอดขึ้นไปทำตูได้อีก
ฟิต สอบทำประตูได้แล้วบางทีเนี่ยเขาก็มีลูกหนักลูกแรงของเขาอ่ะซึ่งมันก็ถ้าต่อสัญญาได้เขาได้ก็ดีอะไรเงี้ย
อืม นิดนึง
ครับผม
ทิ้งท้ายเรื่องพี่อ้นนิดนึงคิดว่าเพราะอะไรพี่อ้นถึงต่อสัญญาอีก2ปีทั้งที่ก็มีข่าวว่าทีมใหญ่ๆในไทยลีกสนใจกันนะ
ครับผม สำหรับพี่อ้นเนี่ยผมคุยกับแกบ่อยเพราะผมก็ถ้าถามจริงก็คือเราก็เล่นมาด้วยกันในทีมชาติอะไรแล้วก็สนิทกันอย่างเงี้ยแล้วก็แกก็จะบอกว่าคือแกเป็นคนที่ทำงานจริงๆอ่ะ
อืม
ได้มีโอกาสทำงานที่แบบไม่มีใครมาครอบอ่ะ
อ่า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 
อะไรเงี้ยซึ่งเทโรเป็นแบบนั้นผู้ใหญ่จะให้สิทธิ์ในการทำทีมของพี่อ้นเต็มที่อะไรเงี้ย
อ่า ไม่มายุ่งเลย
จะไม่มายุ่งเลยอะไรเงี้ยใช่ครับก็จะคอย
อืม
support ข้างๆตลอดอะไรเงี้ยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมเทโรแล้วก็พี่ผมก็เชื่อว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่อ้นจะเป็นคนเลือก
ใช่
แล้วก็เรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของคุณไบรอันด้วย
อืม
ซึ่งก็มีเหมือนกันอาจจะมีแบบความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อืม
มีบุญคุณซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้ตรงนั้นได้ดีอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องนั้นไปเรื่องเงินอาจจะไม่ได้สำคัญมากเพราะเพื่อนเคยพูดว่าเรื่องเงินไปที่อื่นก็จะได้มากกว่าไม่ได้เยอะนิดหน่อยแต่ว่าความสุขในการทำงานไม่ได้มากเท่าที่นี่
อืมอืม อืม โอเค
ก็เลยเป็นการต่อสัญญาของที่โปลิศเทโรไป2 ปี
โอเค
ผมก็เลยแซวพี่อ้นไปว่าถ้าพี่อ้นอยู่ต่อนี่ผมปีหน้าผมกลับไปเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยแกบอกเฮ้ยมาดิได้นะ
<laughs> อ่า
กลับมาซ้อมดูก่อนอะไรเงี้ยเผื่อ feeling มันได้อะไรเงี้ย
อ่า <laughs> โอเคคำถามต่อไปครับรีวิวแชมป์ไทยลีกปีนี้บุรีรัมย์จุดแข็งจุดอ่อนในสายตาลีซอร์
ครับผม โอ้โห ก็ได้แชมป์มาเกือบทุกปีอะรีวิวอะไรอะผมว่าเขาจุดแข็งคือการที่เขามีน่าจะเป็นเอเย่นต์อะ ที่หานักเตะมาให้พี่แบบ
อ่า ต่างชาติใช่ไหม
ใช่ที่ดีแล้วก็ต่างชาติเนี่ยตัดสินเกมได้
อืม
ทำเขาเรียกอะไรเป็นจุดเปลี่ยนของทีมอะประคองให้คนไทยดีได้
อืม อ่า
คนไทยเก่งได้อะไรเงี้ยคือแล้วก็มีเรื่องของอะไรงบประมาณที่ทำทีมที่แบบเยอะด้วยอะ
อ่า อ่า อ่า
คือสามารถจ้างได้คนนี้เก่งได้อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีส่วนเรื่องของเรื่องอย่างอื่นผมว่า
อ่าอ่า
มันดีอยู่แล้วอะคือพอเรื่องการบริหารจัดการเรื่องต่างๆเขาเป็นทีมอาชีพที่แท้จริงอยู่แล้วแต่ว่าสำคัญก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องของนักเตะที่เอามาเข้ากับทีมอะมันลงตัวทุกตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า นักเตะ อย่างนี้ในไทยลีกทีมไหนมันจะสามารถขึ้นไปสู้กับบุรีรัมย์ได้ใกล้เคียงมากในปีหน้าในสายตาลีซอร์
โอ้โหก็มันก็สู้ได้แหละอยู่ที่ก็อย่างแบงคอกเนี่ยก็สู้ได้แบงคอกท่าเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
BG เองก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าก็อาจจะต้องแบบเรื่องของภายในอ่ะก็ต้องไปจัดการกันเอาเรื่องภายในอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ผมว่ามันมี
อ่า
4-5 ทีมนี้ที่สามารถสู้กับบุรีรัมย์ได้แต่ว่าก็อยู่ที่ความเขาเรียกอะไรบุรีรัมย์เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีความกระหายในชัยชนะทุกเกม
อืม
เขามีวิธีการในการที่จะดึงศักยภาพของนักเตะได้
กระตุ้นนะอ่า อืมที่เคยคุยกัน
ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆทีมก็น่าเอาแบบอย่างนะอะไรเงี้ยครับผม
ครับ โอเคคำถามต่อไป
ครับผม
ดาวซัลโวไทยลีกสุภชัยใจเด็ด19ประตูแบบไม่มีจุดโทษเลย
ไม่น่าเชื่อ
จริงๆเขาไม่ได้เล่นหน้าเป้าด้วยนะอยู่บุรีรัมย์อ่ะแล้วยิงได้19ลูก
จริง นี่แหละ ผมก็จะบอกว่าคือเมื่อก็คราวก่อนเหมือนตอนไหนที่เราดูไฮไลท์อะไรกันก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบว่าน้องมันก็มีความมุ่งมั่นอ่ะแล้วก็เขาเรียกอะไรเคยพูดว่าน้องมันไม่ได้เล่นศูนย์หน้าจริงตัวจริงจริงๆแล้วไม่ได้เล่นศูนย์หน้าไง
อืม
คือเขาเล่นในบุรีรัมย์เนี่ยเขาเหมือนแบบ
ไม่ได้หน้าเป้า หน้าต่ำ
เป็นหน้าต่ำอ่ะ
อืม
แต่ว่าเขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ทำประตูได้ดีอะไรเงี้ยเหมือนอาจจะเป็นวิธีการด้วยแหละผมว่าเพราะว่าด้านข้างของเขาอ่ะพอไปถึงจุดแล้วเขาเปิดตลอดไง
ใช่ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้แล้วว่าตัวเองถ้าเข้าไปมีโอกาสได้ยิงแน่นอน
อืมอืม
ก็เลยแบบแต่บางทีมที่แบบว่า ไปถึงจุดแล้วไม่เปิดล็อกกลับคืนหลังอะไรเงี้ยซึ่งโอกาสที่จะทำประตูของศูนย์หน้ามันก็น้อยไงแต่นี่คือรู้แล้วว่าเดี๋ยวไปถึงเนี่ยเขาเปิดแน่เดี๋ยวมีโอกาสจังหวะเปิดแน่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทำให้ศูนย์หน้าเนี่ยเคลื่อนที่อ่ะได้ดีอ่ะ
อืม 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 อืม
หรือว่าทำให้มันบังคับศูนย์หน้าที่ต้องเข้าไปใน box อะไรเงี้ยเพื่อทำประตูเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
อาร์มันก็มีพื้นที่ในการวิ่งจากแถว2สอดเข้าไปซึ่งตัว mark อ่ะด้วยความที่เป็นทีมไทยอ่ะมันก็จะเขาเรียกมันก็จะพะวงแล้วมันก็จะแบบมันจะไม่มีใครไปจับมันมากอ่ะนึกออกปะเพราะว่า
อืมอืม
มันสอดจากแถว2เข้าไปถ้าแบบเป็นไอ้บูลิงเกีย
อ่าใช่หยุด
ที่เขาอยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะโดน mark อยู่แล้วใช่ไหมออกปะถ้าอาร์มวิ่งจากแถว2เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนมาฟรีเลยอ่ะ
ใช่ ตัวก็จะโล่งขึ้น
ก็เลยทำให้แบบยิงประตูได้เยอะแล้วก็หลังๆเพื่อนก็ปั้นเยอะด้วยก็อยากให้ดาวซัลโวใช่
อ่า อ่าแต่ไม่ยิงจุดโทษเลยนะ
ไม่มีโทษเลยก็เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็น
อันนี้คือล้วนๆเลยสุดยอดเลย
วิธีการของทีมเขาด้วยแหละที่ดีอะไรเงี้ย
แต่คำถามของอาร์มนี่คือเวลาไปเล่นทีมชาติเนี่ยจะโดนจับเล่นหน้าเป้า
ใช่
มันก็ดูเป็นอีกฟอร์มหนึ่งไปเลยนะ
คือมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้มันพูดได้ว่ามันยากเพราะว่าเล่นสโมสรเล่นทีมชาติมันคนละสไตล์กันคนวิธีการกัน
อ่า ใช่
แล้วก็ตัวผู้เล่นที่เล่นด้วยกันเนี่ยมันไม่มีต่างชาติเลยมันมีคนไทยหมดอย่างเงี้ยมันก็จะแต่ละวิธีการมันก็ต่างกันไป
อ่าอ่า อ่า เล่นกับทีมชาติไปเล่นหน้าเป้าแต่ไม่ได้ผลลัพธ์แบบสโมสร
มันอีกวิธีการหนึ่งอ่ะซึ่งมันตัวทำเกมหรือตัวไปจ่ายให้อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับต่างชาติที่อยู่ในสโมสรแล้วก็วิธีการเล่นระบบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วอันดับแรกอาจจะเปลี่ยนที่ตัวเขาอ่ะให้มาเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดแต่ว่าก็พูดยากเพราะในตำแหน่งที่เขาถนัดมันมีอย่างเจ
คุณภาพไม่เหมือนกันนะ ถนัด ใช่
มีอย่าง หลายๆคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็อาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้นะมันก็ต้องหาวิธีการมาปรับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็พูดยากคือด้วยวิธีการของโค้ชแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อืม อยู่ที่โค้ชทีเนี้ยวัดความสามารถโค้ชว่าโค้ชจะปรับน้องให้มันดียังไง
ยังไงคือ ต้องการแบบไหนแน่เพราะว่าถ้าปรับอีกคนนึงอ่ะมันจะไปกระทบอีกคนนึงเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เขาแล้วว่าจะ
ใช่
balance ยังไง
คำถามต่อไปจอม assist ไทยลีกกลายเป็นสุพนัทเหมือนตา
สุพนัท ใช่
10ลูกที่ assist ได้จริงๆซอมองว่าน้องเป็นหน้าเป้าหรือเป็นริมเส้นหรือจะเป็นแบบตัวรุกทำไมมันมีโอกาส assist ได้เยอะ
ก็อันเนี้ยนี่ สลับกันนะ
อ่า
อย่างสุพนัทเนี่ยเวลาไปเล่นทีมชาติเล่นหน้าเป้า
อ่า
เล่นช่วง U20 23อะไรเงี้ยเขาไปเล่นหน้าเป้า
อ่าอ่าใช่ใช่เล่นหน้า
แต่โอเคเล่นทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมีอาร์มไปเล่นเขาเล่นใช่ไหมกันแต่ว่าเนี่ยก็ถึงบอกว่าอาจจะเป็นวิธีการของสโมสรเขาอะคือพอน้องไปเนี่ยมันมีคนเข้า
อ่า
box ให้มีอะไรให้ไงเขาก็อยากเปิดไง
อืม อ่า
อะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นความที่เขาระบุมาเลยว่าเฮ้ยไปได้เปิดนะไปได้ยิงนะอะไรเงี้ยถ้าอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับเป็นวิธีการที่เขาอาจจะนัดกันมาแล้ววิธีการฝึกซ้อมที่เขาซ้อมกันมาแบบนี้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ
อ่า อืม อืม ผลงานดี
ผลงานดีด้วยทั้งอาร์มทั้งสุพนัทเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ต้องมาดูจริงๆแล้วคือ2คนนี้ผมว่าคือตัวหลักของทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นบางทีถ้ามันอาจจะปรับให้เขาเล่นเหมือนในสโมสรได้มันก็จะดีอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วในทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยก็มีบุรีรัมย์หลายคนไง
อืม ใช่
ก็ปรับให้มัน
อย่างล่าสุดเราก็เห็นอาร์มเล่นหน้าซ้ายเป็นสุภโชคขวาเป็นสุพนัท
สอดคล้อง สุพนัทใช่ แต่
มันไม่ออกมาเหมือนบุรีรัมย์
มันไม่เหมือนกันไงถึงบอกมันก็อาจจะวิธีการยืนตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นคนไทยกับต่างชาติที่ในทีมชาติไทยกับสโมสรเนี่ยมันอาจจะคน
อ่า เป็นเรื่องความคุ้นเคยด้วยไหมการซ้อมที่ซ้อมบ่อยๆของสโมสร
ละความสามารถกัน ก็ มีส่วนเพราะคนอื่นที่มาเล่นก็คือไม่ได้เล่นแบบนี้ในกับบุรีรัมย์
อ่า อ่าใช่ใช่
ไม่เล่นอย่างนี้เป็นวิธีการซ้อมอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะจ่ายบอลน่ะอาจจะไม่คุ้นเคยการจ่ายแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อ่า
มันยากแล้วก็เวลาเนี่ยถึงบอกเป็นจุดยากของการทำทีมเป็นโค้ชทีมชาติเหมือนกันนะ
อืม
ต่อให้คุณมีคนเก่งๆ10คน11คนเนี่ยแต่ว่ามันมาจากคนละที่อ่ะ
อืม
แล้วเวลาในการเตรียมทีมมันน้อยอ่ะเพราะตอนนี้ต้องทำใจเลยว่าไม่มีเวลาให้ทำเตรียมทีมเยอะละเพราะเรื่อง
อ่า อ่า
FIFA Day มีเวลาโอกาสแค่ 7วันก่อนแข่งเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นสิ่งที่โค้ชทีมชาติต้องทำงานหนักแล้วก็ต้องเลือกจริงๆอ่ะว่าจะเอาแบบไหน
ใช่
ก็อันนั้นเป็นสิ่งที่เราแค่ได้แต่พูดอ่ะเราจะไปเสนอแนะไม่ได้หรือจะไปแบบให้เขาทำอย่างนี้ไม่ได้มันก็แล้วแต่เขา
อืม คำถามสุดท้ายให้ลีซอวิเคราะห์ฟุตบอลรีโว่คัพนัดชิงหน่อย BG ปทุมกับบุรีรัมย์อาทิตย์นี้
ครับผมฟุตบอลนัดชิงเนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้ต่อให้ใครจะเหนือใครก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าสุดท้ายมันก็คือนัดชิงอ่ะว่าถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยซึ่งโอเคบุรีรัมย์ก็อาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าน่ากลัวกว่าแล้วก็มาตรฐานหรือฟอร์มการเล่นเนี่ยดีกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะดีกว่า BG เสมอไปเนี่ย BG เองก็
ต้องเปลี่ยนโค้ชด้วยเป็นโค้ชธง
เปลี่ยนโค้ชมาโค้ชธงด้วยแล้วก็ตัวผู้เล่น
เริ่มกลับมาแล้ว
ก็เริ่มกลับมาเกือบครบทีมเนี่ยที่อยู่กันนะ
อืม
บางคนที่ออกไปก็คือออกไปไม่เป็นไรผมก็ยังมองว่าถ้าในเรื่องของความแข็งแกร่งในการเล่นจริงๆอ่ะการเล่นเป็นทีมนะผมว่าบุรีรัมย์ก็ดูดีกว่าบุรีรัมย์ก็มีโอกาสคว้าแชมป์อีกเช่นเคย
ลงลุ้น3แชมป์2ปีติดนะ
2 แชมป์อีกแล้ว3แชมป์อีกแล้วอ่ะซึ่งมันเป็นมาตรฐานของเขาจริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขามีจุดเด่นเรื่องนี้
อืม
เรื่องการที่จะแบบว่าเรื่องของ winning mentality อ่ะ
อ่า
ต้องบอกอย่างนั้นเรื่องของทัศนคติในการเป็นผู้ชนะมันสูงมาก
อืม อืม
ครับผม
อ่ะถึงตอนนี้ถ้าสมมติไทยไม่ได้แชมป์ไม่ได้เหรียญทองเนี่ยเป็นไง ผิดหวังไหมนัดชิงเอานะตอนเนี้ย
มันแพ้ชนะกันได้หมดแหละแต่สุดท้ายคือมันตามเป้าคือมันเข้าชิงแล้ว
อ่า อ่า
เรื่องแชมป์เนี่ยก็มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไปถึงจะไม่ได้แชมป์ก็โอเคมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมันก็มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่านัดชิงมันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อินโดเองก็เขาก็เตรียมทีมมาดีนะจะไปบอกว่าเขาจะไม่ดีหรือไม่ได้เราจะไปเหนือกว่าเขาตั้งแค่ที่เดียวก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะดูในตอนนี้รูปเกมครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอินโดที่มีโอกาส
อ่า อ่าใช่
ทำประตูได้มากกว่าเราแล้วก็จบได้มากกว่าเนี่ยจนเป็นผู้นำตอนนี้แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันต่อถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกฟุตบอลมันเราไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ผลแข่งขันให้มันชนะตลอดตามที่เราต้องการอยู่แล้วจบแล้วกับ10คำถามถามลีซอตอบครบทุกคำถามเช่นเคยนะครับใครอยากจะรู้อะไรอยากจะให้ตอบอะไรก็ถามอะไรก็ถามได้นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์นะครับผม
อ่า ไม่ซึมยังอ่ะ
แล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ซึมมากเลย